ก็สวัสดีค่ะก็ วันนี้นะมาเล่น super sus นะคะก็ เลี้ยงไม่เยอะนะกระจอกมากนะก็ ใครอยาก add ก็ ไอ ดี อยู่นี่เลยนะคะนี่ ไอ ดี นะ ข้างบนเลยนะคะนี่ มาก็เอามีมันมีไลค์สี่สิบไลค์ ก็นี่นะเราก็ แค่จะมาเล่นบทบาทมั่วๆนะ จะแบบเล่นไปมั่วๆแหละเออ แบบแต่งตัว เขาแต่งตัวกันไอ้สีนี้ถูกแล้ว ส่วนหัวนี้ไหมไม่เอาเหมือนเดิม ก็เราไปเล่นเราจะเล่นโหมดนี้นะจัดอันดับ เล่นโหมดจัดอันดับไม่เก่งเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่า เสียงทีวีก็ดังเลยชาร์จไป เธอเลยจะนั่งโต๊ะคอมแต่ว่านั่งไม่ได้แล้ว โอเค เราปิดเสียงนะ มาเราจะได้เป็นอะไรกันเถอะ มาดูกันครับ ดูกันคลิปแรกนะนี้ ไม่ใช่คลิปแรกมีหลายคลิปแล้วนะแต่ว่าลงคลิปไม่ได้ นะได้เป็นลูกเรือผู้บริสุทธิ์นะครับ เกือบได้เป็นกิ้งก่าเป็นสีแล้วเชียว เราอู้มี spy มีพะโลไม่ใช่ spy มี โอ้โหลูกเรือ มีหมอด้วยนะคะในนี้ ไม่มีคนสแกนนะ เฮ้ย เงินตามเข้ามาคือสิ่งผิดปกติ เฮ้ย เฮ้ยม่วงจะสแกนเหรอไม่เห็นมีสแกนเลย แต่ว่าม่วงเขารอให้คนมาดูหรือเปล่าไม่แน่ใจ กดรัวๆกดปุ่ม รายงานรัวๆชมพูไม่ยอมมาแก้ไฟละเพื่อน ไม่ยอมแก้ไฟละโอเคมีศพไหมไม่มีครับผม เฮ้ย อ๋อ เหลืองเป็นรปภค่ะไม่ได้ดูเลยว่ามีรปภด้วย เหลืองนะคะเหลืองเป็นผู้บริสุทธิ์นะ คือแบบ ห้ามใช้กล้องสิ้นเปลืองนะอันจริง มีอยู่สามกล้องด้วยกัน ยังไม่มีบทบาทหรอกแต่ว่า เคยเล่นเลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับ ไม่มีใครถามอยากถาม คนเลเวลเท่าไหร่อ่ะอาจจะเลเวลเหลืองตายรปภเราตายแล้วทุกคน
เจอศพ ที่ห้องไฟฟ้า
เฮ้ย ห้องไฟ
แต่ไม่รู้คนฆ่า เราอยู่กับสี
เมื่อกี้ไปห้องเมื่อกี้อยู่ห้องไฟไม่เห็นหนาวมาก
ส้ม เราเดินพร้อมออกสีส้มแล้วก็เจอ
เห็นเลยทุกคนเดี๋ยว
ศพสีเหลือง
เอ่อ ไม่ต้องหรอกนะ เป็นวิศวกรนะ มุดท่อได้นะวิศวกรสามารถมุดท่อได้นะไม่ต้องสงสัยนะ ฆาตกรคิดว่าฆาตกรมุดท่อต่อตาแรกก็บ้าได้อ่ะ
มันมุดท่อได้แต่ว่ามันฆ่าไม่ได้มันต้อง
ทำไมไม่ล่อหมอชุบ
มัน
ล่อหมอชุบดิ
ใช่ผมเดินเข้ามาในห้องไฟผมเจอกระสอบ สีเหลืองกับสีชมพู
อาจจะเป็น spy ฆ่าก็ได้นะเพราะว่านี้ไม่มีตัวแฝงพะลงออกได้อย่างเดียวแค่นี้แหละเออ ว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ย คือตอนเรากดแบบว่า ตกลงนะถ้ามันมีแบบสามวิอย่างเงี้ยเราไปปรับอะไรมาวะ ปรับอันนี้หมดหมดได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ เราเราเราจะลงได้ไหมถ้าเราทำไม่ได้เราก็ น่าจะไปกดปรับอะไรผิด อีกเครื่องดิเดี๋ยว ไม่ใช่ คลิปอีกเครื่องนึงคลิปแรกนี้หลายคลิปแล้ว
ผมมีสองทางเลือก
นะคะ สามนาทีนะ
สีชมพูกับสีแดง กดสีแดงเพราะอะไรเพราะผมเป็นสีแดงเดินเข้ามากับสีเหลืองแล้วสีแดงก็ฆ่าเลย ผมเป็นหมอครับ ทุกคนโหวตสีแดงครับ
แดง แดงค่ะ
สีแดงฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ สีแดงฆ่าเสร็จก็มุดท่อหนีไปเลยครับ
จอเล่นไม่ได้แล้วครับผม จังหวะนี้เล่นมาแย่เงี้ยขออยู่กับคุณหมอแล้วกันใครเป็นคุณหมอเนี่ย
ผมมาเรามา
ลืมไป เออจำสีไม่ได้แล้วใครเป็นคุณหมออ่ะผมเป็นลูกเรือ
ต้องทูแอบชอบ ได้ดู
ผมยืนนิ่งเพราะว่าผมอยากดูว่าฆาตกรตรงมันคือตัวไหนแล้วมันฆ่าผมเออดาบยืนนี่ไงฆาตกรมันฆ่าแต่มันไม่ฆ่าผมเฉยเลยงงกึ๊บเลยว่าจะให้คุณหมอมาชุบซะหน่อย
ใช่มันมีหมอมันมีหมอแล้วก็รปภเราก็เสียไปแล้ว
ยังบอกมาถูก ฆาตกรฆาตกรมาฆ่าผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคุณหมอมาชุบผมด้วยนะ
รปภเสียชีวิต
อย่ามีใครมาหมัวศพผมนี่ชิบหาย
คือแบบพาโลงนะคะ ออกได้อย่างเดียวแล้ว spy มันวิ่งออก
สีชมพู
นะ
ไปแล้ว
ไม่ใช่แน่ครับ
spy วิ่งออกไปได้
ผมเดิน
สีแดงครับ
อย่างเดียวแสดงว่าเขาน่าจะวิ่งออกไปแล้วเราไม่รู้อะเออ
มากับสีชมพูผมเจอศพเลยชมพูเขาไม่ได้ฆ่าแน่นอน
ไม่
น่าจะใช่อย่างนี้แหละ
คุณน่ะเป็นคนฆ่า
เราไม่รู้นะช่วงนี้แบบ
อะไร
ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เลยว่าใครเป็น
นะคะ เราไม่รู้เรากดข้ามแล้วกันใช่ spy
แต่มึงฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยนะเว้ย
พาลงโดดท่อหนีได้อย่างเดียวแต่เพราะว่าพาลงฆ่าไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่เราบอกว่า
เพราะว่าต้องให้คือแบบ
อะไรวะ
สีส้มฆ่าสีส้มไม่ได้ฆ่านะทุกคนอย่าล้ำและเราไม่มี
คือต้องให้ ฆาตกรอีกคนหนึ่งของเราตายก่อน ถึงพาลงจะออกงานฆ่าได้นะคะ
เราไม่มีหลักฐานเราว่าจะสีส้มเป็นได้ไงล่ะใช่ไหมทุกคน
แล้วพาลงมีหน้าที่แบบว่า กวาดเก็บศพนะครับ
ผมเดินมากับสีชมพูอะไรของคุณ
แต่ว่า damage แต่ว่ามัน เยอะเหมือนกันนะ เวลานั้น
ผมเดินมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
มีพาลงแล้ว
ผมจะ
เสียดาย
เรา
มีผู้อยู่รอดแต่ว่าผู้อยู่รอดน่าจะต้องอยู่รอดให้นาน เราไม่รู้นะครับกดข้ามแล้วกันผมไม่รู้ว่าผม
ใครอ่ะสีชมพูดีกว่าสีชมพูดีกว่าอะไรวะ
แต่เพื่อนบอกแดงแต่ผมก็ไม่โหวตนะ คือเพื่อนบอกแดงเราก็ไม่โหวตเพราะยังไม่มีหลักฐานนะคะแต่นาไว้แพ้ไม่รู้
เราก็ได้
เออโดนที่เสียตัวต่อ เฮ้ยแดง ต้องแสดงว่ามีคนสงสัยแดงแบบว่าเยอะมากนะคะ แสดงว่ามีคนสงสัยแดงแบบเยอะมากนะ ที่สองคนเนี่ย ไอ้สองคนเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยมี quest ในนี้อ่ะ โอ้ยขาวขาวไม่วิ่งมานะคะขาวน่าจะกลัวเหมือนกัน ใช่เรากลัวนายขาว นี่รอไป เอ้ยไฟดับเหมือนฆาตกรในการปิดไฟฆ่านั้นเนี่ยแต่ว่านี่ฆ่าไม่ทันหรอก ขาวน่าจะวิ่งลงไปแล้วก็ไปเปิดไฟพอดีน่าจะเดินผ่าน เท่านี้ไม่มีไว้เลยอ่ะฮะน้องสาวมาดู อ่าโอเคมันโอ้ขาวมาขาวมาดูกล้องค่ะ อ่ะดูเด้ อืม เอา ส้ม ส้มครับ ส้ม ส้มเลยค่ะทุกคน ส้ม ส้มปลอมตัวเป็นแดง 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 ส้มคือเราดูห้อง เราดูแบบ แบบดูกล้องแบบล้อห้องไฟอยู่ เราเห็นส้มอยู่หลังตรงนั้น แล้วอยู่ดีๆส้มก็เป็นแดงครับ คืออยู่ดีๆมันก็เป็นแดงอ่ะเออ
ไอ้ถ้าทองแบบทองก็ยอม อดีถ้าเป็นคุณคุณสีส้มคุณเป็นนั่นแหละคุณแปลงร่างเป็นสีแดงผมดูอยู่ตรงวงจรปิด มันมีที่มันเป็นเครื่องโดนน่ะนั่นแหละมันสแกนคุณเจอ คุณดูคุณนั่นแหละเป็นสีส้ม เขานั่นน่ะเขาเปลี่ยนชุดกลายเป็นสีแดงเขาแต่งตัวเอ้ยไม่ใช่อ่าเขาเป็นอะไรวะอ่ามันฆาตกรอ่ะฆาตกรเปลี่ยนตัวได้เป็นสีไหนก็ได้นะนั่นแหละเขาเปลี่ยนตัวเป็นสีแดง
เห็นเต็มตานะคะทุกคนเห็น
และเขาเป็นฆ่า
ใช่เห็นเต็มตานะ
แล้วว่าก็เป็นแน่นอน
เห็นไหม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เราว่าสีส้มมันแปลกๆ ใช่เราว่าสีส้มต้องเป็นทุกคนโหวตสีส้มออกไปเลย จริงถ้าทุกคนไม่เชื่อเราก็มาโหวตเราได้เลย
แม่ไอ้สัสกูเห็นเต็มตาเลยเหี้ยเห็นมีสองตัวสีแดงมีสองตัวไอ้เหี้ยแม่งเดินตามไปปุ๊บเห็น สีส้มอยู่แปลงร่างปุ๊บรู้เลย ไอ้เหี้ยกำลังจะกดปุ๊บสีฟ้ากดก่อน สีส้มสีส้มเป็นครับสีส้มเป็นมันคาดสีน้ำตาลมันแปลงร่างเป็นสีมันแปลงร่างเป็นผมครับมันตามผมตอนแรกอ่ะ
อ่ะผมจะบอกนะว่าใครเป็น ไอ้สีชมพูมันขายผม ผมพูดจริงๆไอ้สีชมพูมันขายผม
คือส้มอะมันไม่เล่นไม่เนียนเลยมันกระจอกมากเลยครับ
มันเป็นพานโล ไอ้สีชมพูมันเป็นพานโล
คือแบบ อีกอย่างนะห้องไฟ
ไอ้สีชมพูมันขายมันขายผม
คือแบบเวลาเราเขาตั้งกล้องเราจะไม่รู้นะว่าใครดูอยู่
ไอ้สีชมพูมันเป็นกับผม
ทำไมมันจะไม่มีบอกเลยว่ามีคนดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
กูขายมึงด้วย มึงขายกูกูขายมึงกลับไปไอ้สีชมพู
เขาก็เลยไม่รู้นะ
สีชมพูเป็นกับผมครับทุกคน ไปโหวตผมก่อนแล้วค่อยไปโหวตสีชมพู เข้าใจไหม
ส้มเป็น spy ครับ
ได้ได้ได้ผมเข้าใจ
แม่งปิดไฟไม่ได้
ส้ม
ถ้า
โอเค
เป็น
ปิดไฟกูรอดแล้ว
ได้ได้ได้
ถ้าปิดไฟได้กูรอดแล้วชัวร์เลย ถ้าปิดไฟได้
spy
โอเคโอเค
กูรอดแล้วแม่งปิดไฟไม่ติด
คือส้มเป็น spy แต่คือ
ไว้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 
กูรู้อะ
ตกใจ คืออยู่ๆดีๆเห็นคนห้อง
ไข่ตัวไข่ตัวไข่ตัวเลย
ไอ้สีชมพูมันเป็นด้วยสีชมพูมันเป็น
ไฟเยอะมาก พอไอ้พวกนั้นไปเสร็จปุ๊บ ส้มแปลงร่าง
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
ไอ้สีชมพูมันเป็น
ทันที
ก่อน
กับผมด้วย
เลยอะ
ผม
<laughs>
เดี๋ยว
พูดผม
กระจอก
ผมโหวต
พูดความ
มากเลย
คุณก่อนโหวตสีส้มก่อน
จริง ถ้า
แต่หนาว
ทุกคน
เกิดว่าทุกคนโหวตผมแล้วผมใช่ไปโหวตสีชมพูต่อเลยนะ
เหมือนกันนะตัวสั่น ก็ทุกคนก็หนาวเลยตอนนี้เก้า
สีส้มก่อน
โอเคไหม
นาที
โอเคโอเคได้ได้เข้าใจเข้าใจ
คือ
โอเคไหม
สี
ผมโหวตส้ม
ถ้าผมใช่ไปโหวต
ส้มก่อนนะ
ครับผมโหวตส้มเลยขอบอก
สีชมพูต่อเลย
ส้มไม่เนียนเลย
กูขาย มึงขายกูกูขายกลับ
โอเคพวกเราพวกเรา
ผมไม่ต้องกลัว
เว้ย
พวกเราพวกเรา
ว่าจะมีโจ๊กเกอร์นะเพราะว่า
พวกพวกเราทุกคนอยู่รวมกันห้ามให้
ในนี้มันมีผู้อยู่รอดนะคะ โอ้เล่นไม่เนียนเลย เฮ้ยดูทำไมสองนี้มันกดค่ามาสองตัวนี้กดค่าไม่คิดว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อนหรอ ไม่หรอ นะคะ กีฬานี้แต่ดังรับว่าแล้วเว้ย ตรงนี้ค่ะน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ เฮ้ย ชมพูไปกับ น้ำเงิน ถ้าน้ำเงินตายชมพูเป็น แต่ถ้าชมพูตายน้ำเงินเป็นนะคะ แอบซุ่ม เฮ้ย อีกแล้วเกิดทำไม
ชัดเจนแล้วไม่ใช่ ก็คงชัดเจนแล้วป้า มันก็คงชัดเจนแล้วป้า ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ต้องมาแก้ตัว ขายกันอะเออฆาตกรขายตัวไอ้เหี้ยกูอยากชั่ว
ผมเห็นเสียพู มุดท่อแต่หน้าแต่ตาผมเลยผมก็เลย ไปหมด
ชมพูคุณมีจะแก้ตัวไหมครับ คือเราไม่รู้อ่ะ เราเห็นไอ้สองคนนั้นเดินไปด้วยกัน แล้วเราก็ตกใจ เราก็เลยจะตามไปดู แต่ว่ากดเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันมีสามสาว
โอ้โหโคตรตลกเลย
หนึ่งอะไม่ชอบเลยอ่ะ
แล้วบอก สีชมพูไปขายสีส้มใช่ไหมและสีส้มมาขายสีชมพูเฉยเลยอ่ะโอ้
สีชมพูโจมตีสีส้ม วัด ชมพูโจมตีส้มบ้าบอคอแตกสิ
สีส้มไม่มีเออใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีชมพูไม่มีพยานอะไร คุณไม่ต้องมาแก้ตัวคุณโดนหมดแล้วเพราะผมรู้กันหมดแล้ว โอ้เงียบจังเลยสีชมพูเอาเลยสีชมพูหมดเลย อะไร
สีชมพูเป็นตัวแฝง
เอาก็มีพยานไงประเด็นนะเออ สีชมพูไปไปไปออกจากยาพวกเรากันเลย
ชอบจริงๆขายตัวกันอ่ะ
เงียบ เมื่อกี้เมื่อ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 กี้ยังพูดแบบมันๆอยู่เลยทำไมตอนนี้เงียบจังเลย
เฮ้ยเล่นเกินสิบนาทีจนได้ในที่สุด quest นี้มันยากเย็นเหลือเกิน
โคตรเงียบเลยอ่ะโอ้ ทุกคนสีชมพูอ่าสีชมพู
quest นี้โคตรยากเย็นเลย
เขียวม่วง ฟ้า เป็นไง เดี๋ยวไม่ค่อยมีใคร
ไม่มีใครได้ยินเรามั้งเนี่ย ฮัลโหล
แต่ก็ช่างไว้คนหมด
ขาวได้ยินเราไหม ขาวได้ยินเราไหม
ก็เยอะอยู่ก็ออกกันได้
ขาว
ยำพูคุณมีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ขาวแล้วไม่จะบอก มันไม่ มันไม่เห็น
เขาไม่มีอะไรแก้ตัว
คือเขาปรับอะไรมาวะทุกคน
เขาไม่มีอะไรแก้ตัวแล้ว
ไปปรับอะไรมาวะเนี่ย
บอกเลยกู number one
ว่าเขา
number one จัดจัดชนะแล้ว
เขาฆ่าตลอด
ชนะแต่มันพูดไม่ได้เลย
เยอะอะเยอะนะ เลยนะ
คือเรากดกดค้าง
โอ้ยก็เป็นหมดสี
โอเค
พูดแล้ว
ก็เลย
คือมันได
เป็นไงสีชมพู
แบบแล้ว
้อะก็
ขายกูไอ้สัตว์มึงออกไปจากยาเลยเหี้ย
ต้องยากเหมือนกันนะ
แล้วกูอะ
มันง่ายเกินว่ะ
ขายกู
เย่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 
คือแบบ
ไอ้เหี้ย
ได้ไง
ก็มีตั้ง TikTok เออคือ
ขายกูไอ้สัตว์ แพ้ไอ้เหี้ยมึงขายกู
อ้าว เอ็มวี
กูไม่อยากเจอเลยสัตว์คนที่ขายแบบเนี้ยเหี้ย
พี เฉย พูดอะไรนี่
กูละเกลียดจริงๆเลยคนขายเพื่อนเนี่ย
โอ้ขาย
คือแบบผมทำอะไรไป
โอ้
ชอบมาขายตัว
ผิดครับ พูดไม่ติดอะพูดไม่ติด พูดไม่ติดเลย คือปวดพอพูดไม่ติด เล่นอีกสักรอบไหม เออ เดี๋ยวว่ามันค้างอย่างนี้แหละเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวว่านั้นเดี๋ยวเล่นอีกสักรอบก็น่าจะได้นะ อีกสักรอบแป๊บนึงนะ ใครแอดมาเยอะแยะวันเนี้ย ดูครับนี่คือผลของคนเล่นเทพนะครับ <laughs> ยอกยอกยอก ก็มีรหัสเก่าอ่ะไม่น่าลบไปเลยพี่ไปช่วยน้ำมันอัดเถอะ เดี๋ยวลบเนี่ยมีสี่สิบไลค์ได้ไงไม่รู้นะครับ ผมว่ารอบนี้ผมเล่นคลาสสิกดีกว่าไม่ต้องเล่นหมดแรงแรกก็ กินเจียเอง มีใครเล่นไหมจะเชิญได้ไหม เอ้ยเนี่ย เนี่ยคนเนี้ย เออเดี๋ยวนะ เหมือนเคยเห็นไปดู YouTube แล้วเขาเล่นอยู่ เหมือนเคยเห็นใช่เหมือนเคยเห็น เหมือนเคยเห็นเขาไปออกช่อง ไอจีจีเดมอนอ่ะเออ ไปแล้วไปเลย ผมเดี๋ยวเราต้องปิดไมค์ก่อนใช่ไหมทุกคนเราต้องปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราทำคลิปนะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราทำคลิป
ตัวดี ขอเป็นตัว
คือเราต้องค่อยๆโอเคเขาไม่ได้ยินเสียงเราเลยดีมากดีมาก โอ้เราได้อะไรอ่ะไม่ได้ไม่ได้เอาวางอะไรเลยนะเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย วิศวะครับผมเป็นวิศวะ ผมเป็นวิศวะ เทคนิคอ่ะเดี๋ยวสอนเล่นวิศวะดีกว่าให้มันเก่งๆอ่ะคือแต่เล่นไม่เก่งเลยขนาดนั้นหรอก มีแบล็กจุก <laughs> คือแบบว่าเราเฮ้ยมีแบล็กแจ็คเราห้ามบอกนะว่าเราเป็นอะไร เดี๋ยวมันรู้มันรู้ตัวตนของเรา เสียงอะไรครับประตู ไม่สนครับผมไม่สน ใครมาเนี่ย เฮ้ยเหลืองตาย เหลืองตายได้ไหมครับ
น้ำเงินมั้งน้ำเงิน เห็นน้ำเงินอะ
น้ำเงิน น้ำเงินเหรอ
น้ำเงินน่าจะเป็นแหละน้ำเงินน่ะน้ำเงินน่ะ น้ำเงินอยู่ใกล้สุด
เราไม่น่าชัวร์เลยอะ
หรือว่าเหลืองเป็นนายอำเภอก็ไม่รู้นะแต่ว่าน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เสียเงินก็เสียเงิน เมื่อกี้เราอยู่ห้องกลาง
เราจะเพียนนะคะว่าอย่าบทเราอย่าบอกบทบาทเด็ดขาดอย่า
ไม่รู้เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้
เดี๋ยวอย่าเห็น
สีน้ำเงินฆ่ากูกูเล่นโทรศัพท์สองเครื่องเว้ย กูเล่นสองเครื่องเว้ยกูเห็นอยู่ กูเล่นอีกเครื่องอยู่ อีกเครื่องกูเป็นโจ๊กเกอร์ เครื่องนี้กูเป็นไอ้นี่ลูกเรือ
ค้างอะทุกคน ค้างมากเลย นะ ค้างมากเลยอะทำไม ค้างค้างมันค้างมากๆทำไมมันค้างอย่างเดียวเลยวะ ค้างอะ ค้าง
เมื่อกี้ผมเห็นสองคนก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่ตรงห้องไฟ
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราขอ stop ก่อนนะได้ stop ได้ไหม
แล้วผมออกมาเจอใครฆ่ากันก็เห็นใครฆ่าแต่ก็ไม่รู้
โอเคโอเคได้แล้วค่ะ
ไม่รู้
เราไม่เห็นนะตรงนั้นมันค้างอ่ะ
ก็แบบพูดแทนไปทางสีน้ำเงินพูดแทนผมก็เหมือน
คือค้างมากเลยทุกคน ค้างจัดจัด โอเคค้าง โทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นี่ คือค่ะ คนนี้ขอรู้จักคน
อืมไม่รู้เลยว่า จะเป็นตัวไหนค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเพราะเพราะว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นเพราะเราเล่นคุยกัน
อืมเราไม่เห็นนะคะ
ใช่
เล่นสองเครื่องก็ได้นะเนี่ย เออจะได้รู้ไง
ผมคิดคน
จะได้อีกเครื่องไปด้วยกัน
แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวไอ ไอตัวอะไรดีวะ ผมว่าตัวน่าจะเป็นตัวสีชมพูนะ
มีสองช่อง
ผมว่าน่าจะใช่แหละ
แล้วมีสองช่อง
แต่ว่า
โนโนสองหนึ่งกับออฟองสิบเก้านะคะ ขอบอกนะอยากอยากพวกคนอยากรู้ว่าผมเป็นอยากถ้าอยากรู้ว่าผมอย่าบอกทุกคนอย่าบอกบทบาทนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบ็คแจ็คมันฆ่าอย่าบอกบทบาทเดี๋ยวแบ็คแจ็คฆ่านะอย่าบอกบทบาทเด็ดขาด
เราเป็นนายอำเภอและเราก็รอนะคะสีเหลืองดู
ผมไม่บอกหรอกผมเป็นอะไรอ่ะมันอาจจะคิดว่าผม
เราคิดว่าคนที่เราฆ่าเป็น impostor นะ
ผมเป็นแค่ลูกเรือปกติ
ว่า
ผมเป็นแค่ลูกเรือแล้วผมจะบอกทำไมก็ไม่รู้ว่าผมโง่มากเลย
ไอ้ ฟ้าดิหัวเราะขนาดนี้ หัวเราะขนาดนี้จะใช่
ทุกคนแบ็คแจ็คฆ่าเราได้แล้วนะมันจะเดาบทบาทมันต้องเดาใครสักคนแน่นอน
สีฟ้า ออกมาเลย
อะไรอะไรอะไรอย่ามั่ว
ผมไม่รู้นะคะผม
เดี๋ยวกูฆ่า
ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมกดข้ามนะครับ
โอเค
ทุกคนเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ปากต้องยังไม่
ดูดิ
ฆ่าแน่
เอออันนี้ได้ยินเราไหมเนี่ย
ปากซะ
ได้ยินเราไหม
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าแน่ไอ้ฟ้า
เรามีสแกนอะไปดูเราได้นะเดี๋ยวดูดิเขาจะตอบเราไหม
แน่
คือมันไม่มีใครได้ยินเสียงเราเลยเหรอ ไปปรับอะไรมาวะ
ก็มาดิ
ไม่ต้องพูด
คุยคือเรากดข้ามนะเขาเลยแบบ เรากดข้ามเขาเลยแบบแหละเออ เราไม่ได้เป็นนะคะผม ไม่ได้เป็นเรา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 ไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นดูดิมีบทบาทอะไรอีกนะแบล็กแจ็คแล้วก็พันโลงนะคะ แบล็กแจ็คแล้วก็พันโลงแบล็ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอย่างนี้นะแบล็กแจ็คนะคะแบล็กแจ็ค เฮ้ยเหมือนแบล็กแจ็คจะเหมือน ฆาตกรปิด ปิด sabotage เฮ้ยฝั่งนู้นแล้วน้ำตาลไปทำไมฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ย น้ำตาลไปฝั่งนู้นทำไมวะ โอเค แต่ว่าเราลงไปทำ quest กันเลยดีกว่า มีเอ้ยมีรูดบัตรนี่หว่า นี่เห็นกล้องเอ้า เห็นคนคนในกล้องตายเหรอ คนในกล้องตายเหรอ ก็ไม่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะขาวขาววิ่งมาโคสองคนนี้วิ่งมาน่าจะไม่ใช่นะคะ แต่ม่วงจะฆ่าขาวหรือไม่ม่วงได้ฆ่าขาวหรือเปล่าโอเคม่วงไม่ได้ฆ่านะคะเหมือนฆาตกรจะปิดไฟฆ่าเพราะมันเป็น จริงๆพี่ชอบปิดไฟมากเลยเพราะว่า เฮ้ย แดงวิ่งออกมาจากศพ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 
ทุกคนครับผมเจอศพสีฟ้า ซึ่งมันอยู่ข้างๆผม ซึ่งผมเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ข้างนอกห้องไฟ น่าจะเป็นคนฆ่าเพราะผมเป็น ลูกเรือ ผมเห็นมันซ่อมไฟกับผมอยู่
ผมไม่ได้เป็นคนค่ะ ผมกำลังจะไปหาดูก่อนว่าอันไหนพังพังเช็คอยู่ แต่ตอนเนี้ยผมไม่รู้เลยว่าใครแต่ตอนตอนฆ่าผมเห็นศพต่อหน้าเลย ตอนที่ผมกำลังจะไปตรงเออะไรนะตรงที่ว่าเจอศัตรูแล้วไป
ทุกคนแดงวิ่งออกจากศพแดงวิ่งออกมาจากศพทุกคนเห็นใช่ไหม
แล้วทีเนี้ยแล้วเจอแล้วศพแล้วศพเขาก็มาเลย
เห็นทางอย่างที่ผมทำได้ไหมผมจะบอกว่าผมทำคลิปอยู่
ไททันเขาเรียกอะไรไททันเขาเรียกว่าห้องประชุมนะไททันอ๋อลืมไปลืมไป
เราจะเขาจะเชื่อเราไหมว่าเราทำคลิปอยู่
ลืมห้อง ผมผมไม่ได้เป็นคน
ประชุมไปอะไรโรงอาหารเขาเรียกว่าโรงอาหารนะเขาเรียกว่าโรงอาหารนะ แล้วรู้เลยว่าใครรู้เลย ผมเป็นฆาตกรที่มีเฟซสแกนตัว ผมสามารถสแกนตัวให้ทุกคนดูได้ แล้วผมก็รู้ว่าสีขาวเป็น กดสีขาวได้เลยครับ แล้วอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าห้องประชุมเขาเรียกว่าโรงอาหาร กดสีขาวเลย
สีขาวมันเป็น สีขาวจะเสียใจมาก
มันวิ่งออกมาจากศพตอนนั้นเราพูดว่าแดงพูดวิ่งแดงวิ่งออกมาจากศพแดงวิ่งออกมาจากศพแดงวิ่งออกมาจากศพเลยนะคือมาปุ๊บแดงคือมันเพิ่งจะ report อะคือไฟเปิดปุ๊บมัน
มาก
report แล้วเห็นไหมเราเขาเดินเข้ามาเราไม่ได้เดินออกไป แดงมันวิ่งออกมาจากศพอะคือผมผมเป็นตาผมยังไม่ได้เข้าผมไม่ได้เอาเดินออกนะคะผมเข้ามาปุ๊บแดงมันอยู่ที่ศพแล้วมันไม่ยอมรายงานครับผมไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำคือผมทำคลิปอยู่อะคือเราทำคลิปอยู่แต่ว่าเราก็โง่นะ คือเราขอโหวตแดงแดงเป็นครับแดงเป็น แดงมาเป็นนะ แดงเป็นนะ แดงเป็นนะแดงเป็น
ไปฆ่าสีขาว ขนม ไม่มีใคร ผมจะไปฆ่าสีขาวนะไอ
แดง
ให้แบบ
ฆ่า
เย้สีขาวฆ่ากูแล้วมันก็แล้วมันก็เพี้ยมันคิดว่ากูเป็นนายอำเภอเฮ้ยโอ้โห เนี่ยฮะฆาตกรตายเองฆ่าเองตายเองอะครับ ผมไม่ได้นายอำเภอนะ
แล้วไม่
ผมคือลูกเรือ เอ๊ะ
ครับ
เอ๊ะ เย้
ต่อไปสีเขียวไล่ต่อไปสีเขียวไล่ต่อไป
เขาพิมพ์บ่อยมากเลย
เขียวอยู่นิ่งๆนะ
ยี่สิบนาที ดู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 บทขาวเอาเอาขาวออกอย่างเงี้ยสมน้ำหน้าขาวคือเอาขาวออกตอนตายด้วย ว่ามันไม่ออกนะคะว่ามันตายแล้ว แต่จะฆ่าผิดจะตายทันทีแต่ว่ามันคือการคาดเดาของเรานะจะได้ฝึกการเดานะ คือแบบถ้าเราบอกบทบาทไปมันก็จะฆ่าเรานะคะ แล้วมันก็จะไม่ให้เหลืออย่างหมอเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราเป็นหมอนะอะไรอย่างเงี้ย ชมพูชมพูอะชมพู เอ้า เอ้า
ทุกคนลายต่อไปสี สีเขียวหรือสีแดงครับ ผมไม่มั่นใจแล้วสีเขียวหรือสีแดงเนี่ย
แดงครับผมเห็นเต็มตาเลย คือมันไม่รายงานศพพวกคุณก็ไม่เชื่อผม ผมยังไม่ได้วิ่งออกไปจากห้องเลย ผมวิ่งเข้ามาแล้วแดงก็แล้วอูน้ำเงินก็ตาย น้ำเงินตายเลยอะ เป็นผู้หญิงแต่ว่าพูดกับผมเนี่ย
ส้มคุณบอกว่าผมฆ่าอย่างนั้น
คือเหมือนเหมือนเป็นบอยอะเป็นทอมบอย
คุณจะเอาใช่ไหม ฮะ ส้มผมไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่งั้นผมจะฆ่าเอง report ศพเองทำเพื่อ
ก็อย่างหนึ่งเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรครับ ผมแค่กำลังเดินเดินไปกันอยู่
คือแบบเราจะอ๋อจริงเราจะบอกนะว่าเทขยะอยู่
นะ หนูกำลังกำลังเดินไปอยู่ดีๆเขาก็โหวตกันเลย
เทขยะอยู่ เครื่องช้านิดนึงนะคะเพราะว่า
ไม่คาดคิดผมแค่เดินไปปุ๊บเขาก็กดปุ่มเลย
พื้นที่อาจจะน้อยโอเค
ผม ว่า ไม่รู้หรอกว่าใคร
ค่ะ
เออ
อย่า
สีเขียวไม่มาดูสแกนนะ
อยู่
สแกนให้ดู เอาง่ายทุกคนมาดูผมสแกนหน่อย จะได้รู้ว่าผมเป็น
เทขยะอยู่
ฆาตกรที่บริสุทธิ์
เทขยะเสร็จแล้วเนี่ย
ดูผมสแกนมา
Ah, alright now, I don't know that I'm alright now.
ไม่รู้
Interesting.
ผม ผมว่า
สแกนมาแล้วมาเจอสแกนแล้ว
วัวสีส้มก่อน
สแกนแล้ว
เป็นเลยผมเป็นเลยผมยอมรับแล้วผมไม่ใช่ยอมรับ ผมเป็นผมสีเขียวเป็น ผมสีเขียวเป็นผมนี่แหละผมเป็น ผมยอมรับได้
Ah, alright now, and I know that I'm alright now.
ผม ต้อง ยอมรับอย่างนี้ได้ ยังไง เอ้าเขาสแกนเราไง
In the
ผมเป็นเลยออกผมเลยครับผม
เดี๋ยวกดข้ามไปก่อนดีกว่า
โหวตเลยโหวตเลย
แบบนะครับคุณคุณบอกนะ
บทผมนะครับผมผมยอมรับผมยอมรับ ผมจะให้น้องได้สลับกันตาเพราะว่าหนูจะเล่นน้องกับหนูจะเล่นน้องกับสลับกันตา
แก
เออโห
โหวต
ตัว
ไร
ผมผมเลย
เองไปสิ
now ทำคลิปอยู่
โหวตผมเลย
ทำคลิปอยู่
โหวตผมเลย
แบบ
โหวตผมเลย เพต้นก็ไม่โหวตตัวเอง
เอาจบปะเนี่ยทุกคนมันจบปะ คิดว่ามันจบ คิดว่ามันจบไหมเนี่ย อ้าว อ้าว
มากเลย
เห็นไหมเราไม่ได้ฆ่าทุกคนเราไม่เชื่อผม
โอ้ป่าเออ
แต่เราจะบอกดีกว่าว่าเราวิศวะแล้วเราไม่กล้าบอก ผมเป็นวิศวะแล้วผมก็ทำคลิปอยู่ด้วยผมผมทำคลิปที่โง่มากเลย แต่ไม่แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปจริงๆหรอกแค่กระจอก ไม่กดเอาอีกรอบหรอกว้ายไปกดเอาอีกรอบ แม่ไปกดไปกดเอาอีกรอบค่ะ แม่เอ้ยไปกดเอาอีกรอบ แล้วก็คลิปนี้ก่อนบ๊ายบาย โอ้เริ่มแล้วเนี่ย อ้ายบ๊ายบายเออ ไงวะ นี่มันค้างอยู่อย่างนี้เอาเล่นอีกสักรอบอีกสักรอบจะไม่กดเอาอีกแล้ว ลูกเหลือ คืนค้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางไปบ๊ายบายค่ะ ไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะดูได้